ปืนใหญ่ใกล้บรรลุข้อตกลงคว้า มิไฮโล มูดริกแข้งเทพยูเครน สโมสรอาร์เซนอลทีมจ่าฝูงในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวมิไฮโล มูดริกแข้งดาวรุ่งวัย ยี่สิบสอง ปีของทีมชัคตาร์โดเนตโดยนักเตะรายนี้เป็นเป้าหมายสำคัญของมิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมปืนใหญ่ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้ มีการรายงานความคืบหน้าล่าสุดสำหรับการย้ายทีมครั้งนี้อาจมีมูลค่าสูงถึง หนึ่งร้อย ล้านยูโรหรือประมาณ สามพันห้าร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาท อย่างไรก็ตามสื่อระบุว่าทั้งชัคตาร์โดเนตและอาร์เซนอลได้เปิดการเจรจากับมูดริกกองหน้าทีมชาติ ukraine แล้วและจะมีการดำเนินการต่อไปตลอดทั้งสัปดาห์เนื่องจากทั้งสองสโมสรได้บรรลุข้อตกลงกันแล้ว